เอ็ม เอ็ม พวกนี้บอกว่าเอ็มไลฟ์สดว่าอะไรพี่
ว่า
ว่าอะไรบัมมันว่าอะไรเอ็มว่าอะไร
แม่งไลฟ์สดบอกว่าเจอฉุยใต้นะดีดหูก็ตายแล้ว
ดีถูกก็ตายแล้ว
เอ็มพูดมีเหรอ
อย่าไปเชื่อพี่ผมไม่เคยพูดผมไม่เคารพพี่ใหญ่ที่สุดแล้วผมบอกให้
พูดหรือเปล่าพูดได้พูดหรือเปล่า
ถามถึงมึงโดน
ฮะ
จริงๆผมก็เห็นอยู่
ไอ้หมามันตัวดีเลยหมามันตัวดีเลยชอบใส่ไฟพี่
เนี่ยโก้ก็เป็นพยานโก้
ได้ยินจริงๆว่าดีถูพี่ฉุยก็ตายแล้วพี่ใหญ่
ไม่มีไม่มี
นี่เอ็ม
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ถ้าเกิดว่า ขึ้นศาลมีพี่มีพยานนะสองปากแล้วเนี่ย เฟรมมึงได้ยินไหม
ได้ยินไหม
ได้ยินเปล่า
ได้ยิน
บอกให้
นี่ไอ้เฟรมนะเฟรมไอ้หม่อมเหยินเอ้ยเจ้าเหยินนะ
อืม
เจ้าเหยินก็ได้ยินบอกว่าได้ยิน
ไอ้เฟรม
ว่าไงพี่
เฟรมเดี๋ยวถ้าเจอกูนะมึงอย่านะเฟรมกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะมึงไม่พูดเลย
โอ้ยเหรอ
โอ้โหน่ะพี่คู่ผมออกกล้องเลยเนี่ยโอ้โห พี่คู่ออกสื่อนะเนี่ย
ไอ้คมครูพยานเหรอคมครู
ผมคุย
ผมคู่พยานนี่โดนนะเนี่ย
พยาน
เออไม่ได้แล้ว
อ่ะ ขอโทษสวยๆดิ
มั่วแล้ว
ขอโทษเพราะๆดิ
โอ้ขอโทษครับขอโทษผมไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำ
<laughs> โอเคเออค่อยได้ฟังหน่อย โอ้
ไอ้เฟรมเดี๋ยวมึงเจอโอ้เฟรม
เฟรมอีกแล้วเฟรมคนเดียวเลย
โอเคเอ็ม
อืม
ครับ
พี่โลกี่ร้อย